ขอพื้นที่ของเราคืน ขอ
วันอังคารใช่ไหมว่า
เราเรามีจุดคัดกรองเราเหมือนแมคโครโลตัสห้างสรรพสินค้าเรา หันกับค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟ ลดหย่อนช่วยเหลือพวกเราด้วย พวกเราก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร พวกเราไม่ได้มาประท้วง พวกเรามาขอร้อง อ้อนวอนด้วยความ ให้ให้เห็นอกเห็นใจพวกเราด้วย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
ครับ
แล้วก็
อืม
วัดไข้ทุกครั้งค่ะที่ที่ลูกค้าเข้า
ครับ อืม
แล้วเราก็จะมีเอ่อ กระดาษคัดกรองลูกค้า
ครับ
ชื่อนามสกุลพักที่ไหน
พร้อมยัง
มีโรคอะไรหรือเปล่า เราต้องเช็คด้วยนะคะ ว่าลูกค้ามีโรคอะไรหรือเปล่า เราถึงจะ เรียงแถวกันก่อนนะ
เว้นระยะห่างด้วยนะครับ เว้นระยะห่างด้วยครับ
ค่ะ
รักษามาตรการด้วยนะครับระยะห่างนะครับ
รักษามาตรการ
ที่ได้ยังไงในขณะที่ไม่ได้ทำงานถูกปิดกิจการ และพนักงานนวดทุกคนไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วยังต้อง
ถามว่าพูดได้ไหมหมดสิทธิ์ครับผู้ประกอบการทุกท่านได้ครับว่าจริงหรือไม่จริง
เหมือนเหมือนทุกอาชีพเหมือนนักข่าวนั่นแหละกว่าจะได้เป็นนักข่าวคุณก็เรียนคุณก็ผ่านขั้นตอนเราก็ผ่านเหมือนกันค่ะ
อ๋ออ๋อ
อยู่ในกลุ่มที่สสสอ
มาให้รัฐบาลนี่ให้ปลดปลดล็อกใช่ไหม ให้มาปลดล็อก
ตัวแทนของสถานประกอบการนวดในชลบุรีนะคะ ขอยื่นหนังสือต่อท่านผู้ว่านะคะ และตัวแทนของท่านนะคะ ให้พิจารณาเรื่องการผ่อนปลนการเปิดสถานประกอบการให้ได้ภายในเร็ววันนี้นะคะ และก็จะมีข้อร้องเรียนอีกทั้งหมดตามจดหมายแนบท้ายนี้ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ
ครับ
จึงขอให้ท่านช่วยพิจารณาให้พวกเราด้วยค่ะ
ครับ ภัครธร เทียนไชยนั่นห่วงพวกเราทุกคนนะฮะเพราะว่าพื้นที่จังหวัดชลบุรี
สิบเก้า มันก็ไม่ได้ระบุเวลาขนาดนั้นนะคะ พวกเราอ่ะมีการซักประวัติด้วยเข้าห้าง
เอ่อเรื่องของการให้เปิดสถานบริการ
ครับ
เอ่อเกี่ยวกับการ นวดแผนไทยนะครับ
ครับ
อ่าต่างๆนะครับซึ่งในเรื่องของการปิด สถานบริการหรือว่าสถานประกอบการบางประเภทนะครับ ก็ได้ดำเนินการนะครับไปตามแนวทางที่ทางรัฐบาลกำหนด เนื่องจากว่า ทาง จังหวัดของเรานะครับเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่เป็นจังหวัดพื้นที่สีแดงแล้วก็ควบคุมแล้วก็เข้มงวดสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแนวทางของการ ปิดสถานบริการต่างๆเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องก็ดำเนินการภายใต้กรอบของของทางส่วนกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ทางจังหวัดเนี่ยพร้อมที่จะดำเนินการนะครับตามแนวทางที่ปฏิบัติอยู่แล้วนะครับอันนี้ ก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับท่านท่านเป็นห่วงกับ ผู้ประกอบการแล้วก็พี่น้องในจังหวัดทุกท่านนะฮะที่พร้อมจะให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือครับ
ที่เดือนนี้เราสามารถจะปลดล็อกได้ไหมครับท่าน
ก็ต้องรอทางสบคนะครับซึ่งทราบว่าวันนี้เนี่ยทางสบคก็จะมีการประชุมนะครับในเรื่องของการผ่อนคลายต่างๆรวมทั้งเมื่อวันเสาร์นะครับท่าน
ครับ
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับท่านสาธิตปิตุเตชะนะครับท่านก็ได้มาตรวจเยี่ยมแล้วก็ประชุมที่ที่จังหวัดเราด้วยนะครับ